อืม โอ้อันนี้ป่าธรรมชาติ เหงา
โอ้
เฮ้ย
ได้สิบตัว
สิบโต ว่าเลยคือว่าคุณ
เอามันเอามันนะ ไปจากต้น
เข้าวันนี้ เบาเบาเบาใหม่
เอา
ตายแล้วเจอไม่ได้เลย มัน วิ่งแต่กระดูกมันเลยต้องส่งมาตายเลย
ไปอ้วนลุงชื่อของพ่อ
อืม
ดีปะ
อืม คุยบาดลงโลก
รุดปวดเลยกับมันน้อย
อืม
โอ้ยไม่ เลยกับมันน้อย
อืม
โอ้ยไม่
ตายเลยนะ
เขาจะออก
ให้ไหวไม่ได้ออก
กราบทักทายสบายดีและสวัสดีทุกท่านยินดีต้อนรับทุกช่อง BaoThambanna เก่าทุกคนเลย สบายดียามเช้าๆทุกคน ป้ามื้อนี้อากาศแปรปรวนทุกคนมื้อนี้นะลมขนาดมื้อนี้ ลมไทยลมว่า ลมมาพร้อมหนาวพร้อมมื้อนี้นะโอ้พิลึกกูเนาะ ลมนะ เขาป่าอันตรายคนย่าน ย่านไม้ตอคอกตาตกมาทุกคนเลยอันนี้มายามเบิ่งกลับทุกคน มาใส่กลับไว้วานนี่ จักถือบ่ถือแล้วบ่มีแนวกินแล้ว เลาะใส่ลองเบิ่ง ไปสิหมานว่าบ่ได้ใส่แต่ดนละกับเขตนี้นะก็เลยสิใส่ลงเบิ่งตามให้ตามหน้าตามสวนเนี่ยทุกคนเลย จะได้เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่องมาทำเด้อทุกคนเลย หรือว่าคอมเมนต์ทุกคนเลย บางเทื่อก็ ตอบคอมเมนต์อาซาหนึ่งคนเพราะว่ามาให้มาสวนแหละบ่มีสัญญาณสัญญาณบ่ดีเขาตอบ ยากทุกคนเลยตอบเมนต์นะ ไปไปเบิ่งกันว่ามันสิถือบ่กับดักหนูเฮากะใส่บ้านแปะเก้าหลังทุกคนเลย ไปเบิ่งหลังแรกสิเป็นจังใด มวยใส่แต่ดนละเขตเนี่ยนะใส่บ่ถึกแล้วบ่ค่อยได้ใส่ แต่เก่าถึกดีแต่เก่านะเดี๋ยวนี้มันแปลนหลายเขาให้เฮ็ดสวนหลายแล้วจักมันหนีไปไหนเบิดหนูกะ มาเบิ่งลองเบิ่งดู เด้ ยังคือเก่าทุกคนนี่ เออ บ่มีอีหลีหนูเท่านี้ดับเบิดแล้ว อันน่ะ ยังคือเก่า ตั้งลมอีหลี มื้อนี้มือลมลมไทยลมว่ามื้อนี้ ว้าจะบ่ถึงจักโต โตแค่แน่ หลังนี่ก็บ่ถืออีโอ้โหเบิดอีหลีเบิดคักเบิดแน่คนนี่ บ่ค่อยถือเลย ยามกลับก็บ่ถือทุกคนเลย โอ้หาอยู่หากินยากเลยทุกคนเลยช่วงนี้ ใส่ ขนมันก็อยู่ไปขนมันกลไว้วานนี่เดี๋ยวปั้นตากไว้บนนี้ทุกคนเลย ไป ขนมันก่อนบัดนี้นะ เก็บใส่กระเป๋าทุกคนเลย เก็บใส่กระเป๋าค่อยแบกไปถอกใส่รถ มันสองปีแล้วมันกะปีกายมันเขาหน่อยแล้วบ่ได้คน
ง่ายโพด
อืม คุยเต็มรถพอดีทุกคน
หนูจะไปง้อเด้อเด้อลูกเด้อ มิดหอมไปแล้วยัง
ที่แก่ลง
เอาเด้อแม่
คุยได้สองคันรถไถนี่
แม่กูง่ายเอาเด้อ
ลงไปปัดอยู่แต่เถียงแล้วบัดนี้ เสือจะมาฮอด ยางรถพอจะแตก หนักยางรถสูบแกนบ่ได้หัวยางมันเก่านี่ ยางมันแตก ยางเก่าแล้วก็มันนี่ บ่ฮอดต้นก็ยังน้อยแก่มาเที่ยวหนึงนี่ ประมาณเจ็ดแปดร้อยโลได้อยู่ รถหนึ่ง ให้มันหวานขนลงที่ไปหาปลามากินก่อนเว้ยน่ากินง่ายกับมันนี่ ไปบ่ไปเอาปลาให้พ่อนะ
ไป
อุ้มแม่หมาน้อยนี่ คือบ่อุ้มเอามันปลาในแมนไหม อืม ถึงแล้วทุกคนถึงแล้ว โอ้ สองโตสองโตแบบนี้ โอ้อันนี้ปลาธรรมชาติ
อ่าไม่เห็นอีฟอเลย
ปลาสูดปลาสูด นี่ดี ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ย ปลาธรรมชาตินี่ปลาสูด ปึ๊บ นี่ตัวที่สอง นี่ นี่ปลาปากนี่ อ๋อ ปลาปลาปลานี่ปิ้งมันในป่านี่คนนี้นี่ปลาปาก มองไปเห็นนะ
ก่อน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 นั่งไปหลายแท้
โอ้ทุกคน
เรากะ
ป้า
โอ้ เหงา
โอ้
ไปจ้อย มันแห้งพวก แล้วแล้ว อันนี้คุณ อันนี้ปลานิ่นหวาน ตัวใหญ่ตัวน้อย ปลาข้าง จะไปปิ้งแซ่บปาน
โอ้ปลาคอทุกคน
เออ ปลาน้อยปลาน้อย เออเออปลาโคกัด
โอ้ ปลาคอเอากันเป็น
กัดทุกคนปอกอ่ะ เจอแล้วเจอแล้วทุกคน ตัวใหญ่ตัวใหญ่โอ้ยประมาณ
นั่งไว้ละ
โอนนะ
มันบ่ได้หมดเลย
มันเลย
บอกแกทันที เอาหูตุ่ม ตาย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 
โอ้ ใหญ่ใหญ่ตัวนี้ โอ้ แข็งเลย ขึ้นมาแล้วทุกคนเลยพอเลย ถือว่าได้ ห้าหกโตได้เว้ย
ได้สิบตัว
สิบโต ว่าเลยคือว่าขึ้นมาสี่ห้าโตนึงพอสิบเลย
สิบตัว
อืมอันนี้กูมองเข้ามาติดมองเข้ามานี่ปาน ขึ้นป่าทับทิมบ่
อืมไปทับทิมเลย
ภาษาไทยนะป่าทับทิมแหละเฮาป่าในคำ
จักมันพูดนะลูกอันนี้นะ
แล้ว
อืม
ขนาดปลาขึ้นมาถึงโคกยังบ่ฮู้จักพื้น โอ้บ่เสือลงไปเอาอยู่น้ำเตกแล้วนี่ขึ้นมาแต่ก็ยังบ่ฮู้จะเชี่ยวอีกบาดนี่
ไม่ได้กินเนาะ นอกบอล
มื้อนี้เฮ็ดเมนูหยังมื้อนี้
ลาบ
ลาบเนาะ
ไม่ได้กินเลยนะ
เฮ็ดลาบกินแซ่บผักหอมมันมีครบผักหอมหลายอยู่ ผักหอมผักหอมปลูกเอาผักหอมกะ
ป่าป่าใหญ่เลยกูเยอะ
เยอะแล้วลูก
เยอะไข่มัน
ได้ปลานิลตัวนึงปิ้งเห็นปอน
บ้าป่าน้อยเยอะ
ปืนปะฮะ อืม
มีมีคู่คู่พี่
โอ้
อืมจะพูดป่ะอะไร
เอาที่ว่าทางว่าใหญ่เลย
โอ้ โหโห
ป่าใหญ่ แม่กูเอาปลาใหญ่อันนี้
ปลาตัวใหญ่แล้ว
กูเอาปลาอันนี้เด้อ
ไป
ไปลูกไปย่างเสื้อเพ่ได้ไปไปไปทำมาให้กินไป
ไปไปไป กินข้าวกินน้ำก่อนบัดนี้
ข้าวกินน้ำปั้นนั่นนะ
ให้ดูให้กินก่อน คั่วปลาทุกคน งานด่วนแล้วหมดนี่ อ่า นี่ ตัวใหญ่โลดนี่
ต้องเจอเออ
ปลา ปลาขาวมัน ลาบปลาขาวมันกินทำไม
ปลาตัวเดียวเลย
น้ำมันเฮ็ดน้ำน้ำน้ำเฮ็ดน้ำต้ม อ่ะ กูกูกูเจอกระโตกกระเต็นกู
ปลาหลาย
อ่าน้ำหวานลูกต้องเอาคุณยุกตัวนี้ก็พอตัวนั้นเนาะ เออเอากำหนึ่ง สาม
อืม นี่ก็ปุ้นแช่ปลาทุกคนนะ แยกแยกชิ้นส่วน ในระหว่างกระดูกกับซีนนะ อ่าตัวนี้ก็บุกหลอด แซ่บๆนี่ต้องใช้เวลาเนี่ยทุกคนเลย ลาบ เป็นเมนูที่ยากในจังหน่อย ไว้ รสแซ่บ ให้กินส่วนซะก่อนนี่
เป็นอุ่นได้
อืม
อืมอืมอืม
นี่
เออได้
ถ้าจะฝักแต่ก้างใส่มัน มันแหยะทุกคน เราต้องแล่แต่เนื้อมันหรือว่าซีนมัน มันจะค่อยบ่แหยะ เห็ดลาบป่า
โอ้ยบ่ได้ทำ หาเมาอยู่เออเออ
เห็ดนี่ประมาณสามโตนะ เพราะว่าลาบเนี่ยมันจะได้หลายเลย น้อยหนึงก็ได้หลายพอตีใส่น้ำ มาถึงขั้นตอน เอาหนังออกทุกคนนี่แยกหนังออกนี่ มันจะค่อย ซีนมันจะนุ่มดีแล้ว ซีนออกจากหนังพร้อมอันนี้
ว่าน่าเอ้ย ขณะไม่เยอะยางมันหนาวนะ
เฮ็ดแบบพิถีพิถันนั่นนี่
น่ะมานอนก็จะกินเรื่องหวานนะคงนะ
อือหือเห็นบ่ คักปานหยัง เฮ็ดกินเองเฮ็ดแซ่บๆนี่ ส่วนหนังเนี่ยเอาไว้ต้มนี่ใส่หม้อต้มก็ได้ อ่า จริงแล้วเขาลอก ลอกนี่ลอกตอนทำไม่ได้สำเร็จง่ายกว่าแต่นี่สำเร็จจะมาลอกจะยากหน่อยนึงเนาะ แต่ก็ได้อยู่พอเชี่ยวชาญ <laughs> พอเชี่ยวชาญในการเออสำเร็จนี่ ใส่ผ้านี่ใส่มีดนี่ครับคนนี้ ใส่ มาขั้นตอนซอยก่อนคนนี้ เอาซอยอะไรจังฝักมันจะค่อยละเอียดครับ มุมไกลไปนี่ ซอยแล้วมาฝักทุกคนในบัดนี้นะ ฝักมันละเอียดก่อน
พอแล้วลูกพอแล้ว
ฝักแล้วเราก็ตำทุกคนในบัดนี้นะ ตำมันละเอียดซะก่อน ไปโขลก
อ่ะเอามันหอนลูก
อืม
เอาจะเอาเลยเลย
สากกระสากหัวปลาเอียนทุกคนเลย
เข้ามาเลยจ้ะ
ก็
ไปจ้ะฮะก้อย
หนึ่งเข้าวันนี้
อืมเดี๋ยวหาไปมองมาดู
เบาบอง บอลไหม หนึ่งกูไม่กินแล้ว เป็นคือว่าควันเลยกูตักแล้วออกมานะ กูตักครีมนะ
หอมนิดหน่อย
มาให้มากูตักจะไหนเอามาออกมาดิเลย แม่มันคือว่าแบบควันจ้ะ นี่เห็นแล้ว
อ่ะนี่ตำเป็นที่เรียบร้อยทุกคนถือว่าละเอียดแล้วนี่กะ อันนี้น้ำน้ำต้ม น้ำต้มแล้วใส่เกลือใส่แป้งนัวใส่ปลาแดกทุกคนนี่ ปลามันเย็นๆก็ซะก่อนพอดีมันอุ่นหน่อยหนึ่งนี่ค่อยก่อยครับลาบนี่คนนี่
มาบ้านด้วย
ส่วนผักหอมเขาก็มีหลายให้แม่แม่นหวานซอยผักหอมซะก่อน
สบายดี
แม่นหวานซอยผักหอมแล้วจะค่อยแม่น้ำ
เออไปเอาแม่ถ้วยได้แล้วแหละ
ให้แม่น้ำหวานขลุ่นเลยทุกคนนี่
โอ้ยเรื่องหางจ้ะ
เพราะว่าเพิ่นเพิ่นถนัดในการขลุ่นโอเคละพอละพอพอพอหลายพอเลยนี่กะเหลือเฟือละเออซอยเลย
พ่อบอกห่างบอกตัวเนี้ยเนาะ หอมบ่พ่อบอก ไหนพ่อบอก
อืม
หอมหลายจังแซ่บ
ตัวทีทีเนี่ย
งามนี่หอมหลาย เห็นละมีโกยแซ่บเนาะ
อืม
ก็จะสะอึดหอม หนาว
อืม ก่อยสะก้อนบาทนี่ หนาวดิตั้งลมเบิดมือเบิดเว้นลมมื้อนี้ก็ได้ ตั้งลมฟ้าครึ้มอยู่
เขาทั้ง
โอ้ย มืดมืดว่า แม่นหวานเป็นผู้โซ่สีมือบัดนี้
เลยเลยเลย
<laughs> เพราะว่า
ขาดแหง
เป็นผู้ฟักผู้หยังให้เรียบร้อยไปเลยมีแต่ขลนซื่อๆบัดนี้นะ ขลนปรุงใส่หอมใส่หยังถือโอเคละ
แหงขึ้นขึ้นหน่อย
มันยากยากตอนขลนเนี่ยคน ถ้าเฮาตีบ่ได้นี่ อยากเบื่อเด้ทุกคนเลยลาป่านี่เด้อ ถ้าเฮาตีได้แล้วเออคัก บ่เป็นหยัง ถ้าเฮาตีบ่ได้แล้วเป็นน้ำนอนเทิง อันน่ะไปเครื่องน้ำเครื่องอันเนื้ออันนั้นมันบ่อยากคักปานใดเครื่องน้ำเครื่องซีนคนนี้ ขลนไปนำแล้วก็เติมน้ำไปนำ เติมหลายบาดเดียวก็บ่ได้เด้ เฮ็ดลาบปลานี่ต้องพิถีพิถันจักหน่อย
หน้ากูก็มี
ใส่เผ็ดก่อนบัดนี้
แม่ตายแล้ว
ใส่ข้าวคั่วหัวหอมบัดนี้นะ
ตายแล้ว
อืม เบิ่ง
ตายแล้วมันเจอไม่ได้เลยมันมันตัดดังมันอันนั้นนะเออนะ
เสืออีมาคิดอันนี้มีเผ็ดก็
ผิวเขาตาไปแล้ว ลม แสบตาแล้ว
อืมพ่อพ่อกันนะ
ข้าวคั่วบัดนี้ ข้าวคั่วลงไปแล้วบัดนี้
น้ำจะไม่หนาวป่ะพอ
บ่
แม่แม่
อืม
มามาเนี่ยอย่างนั้นนะโอ้โอ้ป้าจกมาตาย
อืม
หอมใส่บัดนี้
มาเนี่ยอย่างนั้นนะ
เหลืองละ
มันวิ่งแต่กระดูกมันเลยก็ส่งมาตายเลย
ไปเอิ้นลูกชิวเพราะ
อืม
ดีปะ
อืมเขาเริ่มเผ็ดแล้วนะ อ่ะซิมซิม
อืม ซีมได้ได้บาดนี้ บวงบวงบวง
โบ่งเด้
บอก
โอ้ยโบ่งกับโบ่งฟาดเข้าโบ่งหลายเนาะของอ่ะจอง
บอก
เผ็ดแล้วนี่บ่ฮู้จักเผ็ดนี่ก็ได้พวกมาตามันเนี่ย
แม่บอก
อืม
โบ่งเนาะ
บอก คุณครูเอาจ้องอ่ะ
อืม เฮ้ย
พอดีเลยป่ะ
เออบอกก็ไม่ได้อันน่ะ
แซ่บๆ
ครับเมื่อไรบอกครับครับ
โอเคแล้ว
เอ้ย ครับ
เรียบร้อยทุกคนได้กินเอานี้ ลาบปลาสุดแซ่บ
โอ้ยหมดแล้วเนาะ
อืม อันนี้ต้มหัวปลานี่ครับ อันนั้นลาบ ผักกับครบผักกับครบ มามาขับกันแซ่บๆกันนัวเลย
หลาย
บ่ายสองโมงเขาได้กินข้าวสวยมาเนี่ยนะ เพื่อจะแล้ว
โคตรเชียวนะ
มากินอยู่มานอนมาเนี่ยนะ ลมหนาวนอกกินไม่ได้ลมพิลึก
แค่ไม่เลย
คุยบาดโลงๆนี่
แล้วก็มันน้อย โคอีกไม่ แต่ไม่ได้พอดี
ปื๊ด คนนี้ป่นแล้วบัดนี้
มันมันจะเหลวเลย
ไปแล้วนะ อืม
เจ้าผม
กองกองกอง
อืม
แม่ซื้อไข่นะ
ใครให้อ๋อ
ไข่ ไข่ปลาอะไร
ใครอ๋อ
ไข่ปลานั่นเนี่ยอ๋อ ตา ตาตา
ของแซ่บรส
ตา
หน่อยโพดรสเนาะ
อืม ไงด้วยเหรอ
หิวข้าวแห้งนี่ ต้มเนื้อ
จังแล้วมันสูง
ตัวต้มก็มี
หวานแซ่บมากไม่ข้าวเว้ย
ผักต้ม โอ้ยโคตรหนาวทุกคนเอ้ย กินข้าวบ่คักบ่แน่นะอากาศหนาวขนาด อ๋อลมเป็นลม หนาวให้หนาวอ่ะ มุกกินย่อย จะปั้นมันก่อนทุกคนไป ปั้นมันตากไว้เขามือยังลมอยู่นี่แหละ นอนอยู่ในเฮือนไปเลยคนเลยนอนในห้องไปเลยหนาวๆสินะเฮ็ดเวียกบ่ได้เลยมือจังไปเลยสิปั่นปั่นมันตากไว้ซะก่อน ประมาณนี้ละมันสิปั่นมันนี่ก็บ่หลายไปได้คนนี่ ถือว่าสำเร็จภารกิจทุกคนเลย ปั่นแล้วเรียบร้อยเลย รถล่างก็ออกแล้ว ท่านี้กำลังตากอยู่ กำลังสะตาก แต่สงสัยจะหลายมือเป็นทิศทิศกลัวแล้วจังแห่งเขาเลยเพราะมันบ่แดดลมหนาวสองมือเรียนติดเลย ไปเดินทางกลับบ้านทุกคนในบัดนี้นะได้เวียนแล้วงานกันเลยเอาสำหรับที่นี่ก็จบเพียงเท่านี้ขอบคุณขอบใจทุกคนทุกคนครับตรงติดกับท่านผู้ชมการนาคลิปหน้าเจอไม่ไปเจอไปสบายดี กลับบ้าน